การประมูลข้าวรถเนี่ยผมคิดว่ามันมีเงื่อนงำของปัญหาหนึ่งก็คือว่ามันตั้งแต่จุดแรกแล้วที่ท่านนายกไปตั้งแต่เดือนมีนานะฮะท่าน บอกว่ามีลักษณะทางกายภาพที่ดีแต่ว่าท่านไม่ยอมพูดถึงเรื่องของ ของคุณภาพของข้าวนะฮะนั่นคือจุดจุดพลาดของท่านถ้าท่านบอกว่าเราจะเอาข้าวเนี่ยไปทดสอบเพื่อจะดูคุณภาพทุกอย่างเนี่ยมันจะมันจะเคลียร์ลงไปได้แล้วก็ประเด็นเนี่ยก็จะจะซาลงคนก็จะ ให้ความสนใจ ในกับกับประเด็นนี้น้อยน้อยลงนะครับ แล้วมาเมื่อเดือนพฤษภาเนี่ยที่ไปเอาซื้อผู้สื่อข่าวไปชิมเนี่ยอันนี้ยิ่งหนักลงไปอีกก็คือว่า คุณเอาตัวอย่างแจกให้คนอื่นเขาแต่ไม่รู้ว่าตัวอย่างนั้นมันมายังไงนะฮะก็คือว่าการสุ่มตัวอย่างเนี่ยมันจะต้องถ้าจะเอามาตรวจเนี่ยมันจะต้องมีวิธีการที่เป็น scientific ก็คือวิธีการทางวิทยาศาสตร์วิชาการเพราะมิฉะนั้นแล้วมันจะขาดความน่าเชื่อถือซึ่งวันนี้สังคมก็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 มีคำถามในเรื่องของการได้มาถึงตัวอย่างเพราะว่าอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่านี่เป็นข้าวสิบปีหรือไม่ใช่สิบปีเพราะเหตุว่าเขาไม่ได้เป็นคนเป็นสุ่มตัวอย่างนะฮะอันนั้นอันนั้นต้องยอมรับแต่ว่าถ้ารัฐทำให้มันโปร่งใสซะตั้งแต่จุดจุดในแง่ของของโซ่อุปทานเนี่ยนะฮะตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ยมันก็จะทำให้การส่งออกเนี่ยส่งออกได้ก็คือว่าถ้าเราทำบอกว่าตรวจแล้วมันไม่มีเชื้อราเนี่ย ประเด็นนี้มันจะหมดไปทันทีนะแล้วก็สามารถคนประมูลเนี่ยก็สามารถจะส่งออกได้ส่งเอาไปส่งออกได้ซ้ำเพราะว่ามันสามารถการันตีได้หรือมีมีจดหมาย certification ของการตรวจสอบที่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 สามารถไปยืนยันได้ ข้อมูลที่ผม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 คุยกับโรงสีบางบางบางรายที่ที่สนิทกันนะเขาก็บอกว่าเออในแง่ของการเก็บเนี่ยเจ้าของเก็บดีเพราะว่าถ้าเก็บไม่ดีเนี่ยวันนี้มันจะต้องเน่านะวันวันนี้ issue ประเด็นเรื่องข้าวเน่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะข้าวมันไม่ได้เน่านะแต่ข้าวมันเสื่อมสภาพขนาดไหนเนี่ย เราเราไม่รับทราบได้ ราคามันจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของข้าวด้วยนะไม่ใช่ไม่ใช่แค่แค่เมล็ดข้าวแล้วแม้แต่เมล็ดข้าวเนี่ยเวลาไปปรับสภาพแล้วเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องถูกขัด เรียกว่าขัดขัดขัดสีออกนะฮะซึ่งมันปริมาณมันก็จะลดลงมาอีกนะฮะอันนั้นก็จะเป็นการทอนขั้นต้นของของผู้ประมูลละสองก็คือถ้ามันคุณภาพไม่ดีเนี่ย การที่เขาเอา จำหน่ายในประเทศสมมุติว่าบริษัทหนึ่งที่ทำข้าวถุงแล้วเอาไปจำหน่ายแล้วมีคนสืบรู้ว่าข้าวถุงอันนี้มันมาจากจากตัวอย่างของโรงสีสองโรงอันนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าธุรกิจของเขาเนี่ยมันจะเสียหายมากกว่า กำไรที่เขาควรจะได้จาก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 การประมูลรถนี้นะฮะหรือว่าถ้าการมีการส่งออกต่างประเทศผมคิดว่าในต่างประเทศเองเขาก็ต้องมีการสุ่มตรวจให้หนักหนามากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มต้นทุนให้กับผู้ผู้ที่จะส่งออกมากขึ้นไปอีกนะกว่ากว่าเดิมที่มันเป็นอยู่แล้วก็พอทั่วถึงสิบปีเนี่ยประเทศผู้ผู้ที่จะนำเข้าเนี่ยเขาก็เคลือบแคลงสงสัยแล้วก็มันเป็นประเด็นปัญหาในบ้านเขาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้อุตสาหกรรมข้าวไทยเนี่ยถูกกระทบไปหมดเลยนะฮะประเด็นของเรื่องนี้ก็คือรัฐกำลังทำเรื่องใหญ่ๆเล็กๆอันหนึ่งให้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กระทบกับอุตสาหกรรมข้าวไทยซึ่งผมคิดว่าไม่น่าไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยครับ